ฮัลโหลสวัสดีนะคะ วันนี้นิชามานำเสนอบ้านไม้สักนะคะ ทั้งหลังนะคะ หลังนี้นะคะ ทั้งหลังมันจะมีเอ่อเสาที่เป็นไม้เต็งนะคะ แล้วก็มีพื้นอยู่สองห้องที่เป็นมะค่านะคะ นอกนั้นจะเป็นสักหมดนะคะ เครื่องสักหมดตลอดทั้งหลังนะคะ อันนี้จะเป็นบานเฟี้ยมนะคะ บานเฟี้ยมมีทั้งหมดสี่ชุดนะคะ ใหญ่ๆนะคะ ฝาสวยมากนะคะ ฝาหน้าเจ็ดนะคะ นะคะ นะคะ อันนี้ช่วง ระเบียงนะคะ พื้นหนานิ้ว กว่าๆเลยนะคะ ที่ระเบียงนี่หนามากนะคะ หน้าสิบนะคะ พื้น นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในนะคะ ช่วงนี้จะเป็นไม้สักนะคะ ยาวหกเมตรนะคะ ยาวหกเมตร ยาวหกเมตร แล้วก็ต่อหัวนิดนึงนะคะ เพราะว่า พื้นที่ทั้งหมดคือเจ็ดเมตรนะคะ พื้นที่เจ็ดเมตร แต่ช่วงนี้จะต่ออยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะคะ สองช่วงนะคะ นะคะ แล้วก็ ก็จะมาอยู่ห้องสองห้องนี้นะคะ จะเป็นมะค่านะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นมะค่านะคะ หน้าเก้าหน้าสิบนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะมะค่าสวยมากนะคะ อันนี้มะค่านะคะ สองห้องมะค่าหน้าเก้าหน้าสิบนะคะ แล้วก็ไอ้นี่คือฝานะคะ ฝาสักนะคะ หน้าเจ็ดนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูลายนะคะ ลายของเขาจะสวยมากๆนะคะ เป็นไม้เก่าแบบ เก่ามากๆนะคะ ป้าแกบอกว่าเก่ามากแล้ว นะคะ ดูลายนะคะ นี่นะคะ ฝาสวยมาก ส่วน อันนี้จะเป็น เฟี้ยมนะคะ ไม้แผ่นเดียวนะคะ ไม้แผ่นเดียวหน้า หน้าสิบสามนะคะ หน้าสิบสามคือเฟี้ยมนะคะ ความกว้างก็อยู่ที่ยี่สิบเลยนะคะ นี่นะคะ เสาหน้าหกนะคะ ทั้งหมด สิบแปดต้นนะคะ เสาทั้งหมดสิบแปดต้น นะคะ หลังนี้กว้างยาวอยู่ที่ เจ็ดคูณสิบแปดนะคะ กว้างมากๆนะคะ อันนี้นะคะคือสักนะคะ เฟียมสักแผ่นเดียวนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ หน้าสิบสามนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ แผ่นเดียวหมดเลยนะคะ แผ่นเดียวหน้าสิบสาม สูงสองเมตรนะคะ สูงสองเมตร มีทั้งหมดสี่ชุด ชุดละ หกชิ้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเล็กหน่อยนะคะ อันนี้น่าจะไม่ถึงสองเมตรแต่ก็เกือบๆนะคะไม่ได้วัด อันนี้นะคะ สักเก่ามากๆเลยนะคะแผ่นเดียวหมดเลยนะคะ เฟียมสี่ชุดนี่คือแผ่นเดียวหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็น ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสามเมตรห้าสิบต่อนะคะสองช่วงนะคะ หน้าสิบนะคะหน้าเก้าหน้าสิบนะคะชุดนี้นะคะ นะคะหน้าเก้าหน้าสิบสวยๆเลยนะคะพื้นนะคะ พื้นหลังบ้านนะคะ นะคะ อันนี้ฝานะคะสวยมากๆเลยนะคะ ฝาหน้าเจ็ดนะคะ ทั้งหลังแล้วก็ คือหนาด้วยนะคะ นะคะหนาสองเซนเลยนะคะ หนามากหนานะคะ ส่วนไม้เครื่องจะเป็นสัก ทั้งหมดเลยนะคะเครื่องล่างเครื่องบนตั้งแต่หน้าห้าถึงหน้าแปดนะคะ นะคะ อ่าอันนี้ข้างบนเนาะเดี๋ยวนิชาจะพาไปชมข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันนะคะ โอเค นี่นะคะบันได บ้านแกเก่ามาก หลายสิบปีแล้วนะคะ เดี๋ยวนิชาพาไปดู เครื่องล่างอ่ะ
ก็แน่เลยก็เมื่อวานมา
นี่นะคะ
ยังเกี่ยงอีกหมื่นหนึ่งบางคนนั้นก็แต่มันเถียงกันคุยแบบหมดลุกมันค่อยดีกันด้วย
อันนี้เครื่องจะเป็นสักหมดแต่นี่จะเป็นมะค่านะคะ พื้นนี่มะค่า เครื่องสักสวยมากนะคะ
คนกรุงเทพ
นี่ข้างล่างนะคะ
วานไม่มาอีก